เปิดอาณาจักรแอน ภัททิรา เรียกได้ว่าหลายคนคงหลงรักในความเรียบง่ายของเธออย่างคุณแอน ภัททิรา และมีลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องโพมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ก็ทำให้เราได้เห็นอีกมุมของพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามกันมากขึ้นนอกจากงานการแสดง และพิธีกรที่มากความสามารถแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผู้คนมากมายต่างชื่นชอบในตัวเขานั้น นั่นก็คือวิถีชีวิตอันแสนเรียบง่าย ตามสไตล์หนุ่มบ้านสวนนั่นเองค่ะ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกับศรีภรรยาสร้างสรรค์อาณาจักรผลไม้กลางธรรมชาติไว้ให้ลูกชายโดยสวนของชาคริตแย้มนาม หรือที่รู้จักกันในชื่อสวนจันทร์การ์เด้น ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่มากถึง 40 ไร่ค่ะ เป็นมรดกตกทอดที่คุณตาของแอนที่ทิ้งเอาไว้ให้ ซึ่งทั้งสองคนก็มักจะอัปเดตสถานการณ์ลงช่อง YouTube ให้แฟนคลับได้รับชมอยู่บ่อยครั้ง หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สวนแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติมาประมาณ 30-40 ปีค่ะ จนเมื่อตุลาคมปี 2562 ทั้งคู่ตัดสินใจสานต่อให้เป็นสวนผลไม้ที่คงความเป็นธรรมชาติเอาไว้ค่ะโดยเริ่มไปทำบ้านพักส่วนตัวเพื่อจะได้มีเวลาเข้าสวนและดูแลพืชพันธุ์ได้มากขึ้น หลังจากนั้นก็ปรับปรุงสภาพแวดล้อมอยู่เรื่อยมา จนได้เลิกติดป้ายหน้าทางเข้าสวนที่ชาคริตเป็นคนออกแบบ และทำเองทั้งหมดค่ะ ส่วนภายในก็เป็นบ้านหลังเล็กๆสบายๆ เน้นความเรียบง่าย ซึ่งข้างๆก็จะมีเรือนพักสำหรับแขก และห้องเก็บอุปกรณ์สำหรับทำสวนต่างๆ และเล้าไก่ค่ะ ด้านในทำเป็นสวนผลไม้ขนาดใหญ่มีทั้งมังคุด เงาะลองกอง กระท้อน และชมพู่ค่ะและดาวเด่นของสวนก็คือทุเรียน นานาชนิดนอกจากนี้ยังมีสระน้ำขนาดใหญ่ ที่รอบสระได้ปลูกต้นซิลเวอร์โอ๊กประดับเอาไว้ ไม่ใช่เพื่อความสวยงาม แต่เพราะแข็งแรงทนทานใช้เป็นไม้บังแดดได้ค่ะ นอกจากนี้สวนจันทร์การ์เด้นยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อน เพราะที่นี่สามารถมองเห็นเขาคิชกูฏและเขาสอยดาวได้ ทำให้ทั้งสองคนคิดจะทำรีสอร์ทเพื่อเปิดให้ผู้คนเข้ามาพักกันเท่านั้นยังไม่พอค่ะพื้นที่บนเขาที่พวกเขาเพิ่งขึ้นไปสำรวจได้ไม่นาน ก็พบว่าเป็นป่ายางมีลำธารธรรมชาติ แต่ตอนนี้แห้งเหือดไปแล้วค่ะ พวกเขาเลยตั้งใจที่จะชุบชีวิตกลับมาใหม่ โดยการขุดท่อนำน้ำขึ้นมาและปล่อยลงไปเป็นน้ำตกพร้อมตกแต่งให้เป็นธรรมชาติ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีภาพน่ารักออกมาเห็นอยู่ตลอดค่ะ สำหรับชาคริตแย้มนามและแอน ภัททิรา ล่าสุดทั้งคู่ควงกันมาอัปเดตชีวิตครอบครัวในคุยแซ่บโชว์ซึ่งแอนได้เล่าย้อนถึงเรื่องดราม่าในอดีตช่วงประกาศแต่งงานใหม่ๆทำให้เสียน้ำตาหนักมากตอนนี้เป็นครอบครัวมากี่ปีแล้ว เกือบ4 ปีแล้วมีความสุขมาก มันเรียบง่ายได้อยู่กับธรรมชาติ ทำงานเสร็จก็กลับไปทำสวนที่จันทบุรี ผมค่อนข้างมองชีวิตเป็นอะไรที่เรียบง่ายอยู่แล้ว ด้านสายงานที่วุ่นวายอยู่แล้ว การที่เราทำงานตื่นมาแล้วต้องไปเป็นใครก็ไม่รู้ในเรื่องของการแสดง พอเรากลับมาบ้านก็อยากจะอยู่บ้านให้เรียบง่ายที่สุด เพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนยังไงก็ได้สบายๆเกินกว่าสิ่งที่คิดไว้ก็ต้องขอบคุณพี่เขาที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันมีคุณค่ามากขึ้น เขาสอนให้เรารู้จักคำว่าความรักคืออะไร สอนให้เรารู้จักว่าการมีคุณค่าในแต่ละวันมันคืออะไร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ